สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิร์สุผู้สุคนจ้า มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดจ้า เข้าป่าหาเห็ดนะจ้าแต่ว่าคนหลายหลายพี่น้องอื้อ หลายอีหลี พูนพ่อใหญ่ก็อยู่ฝั่งทางพุ่นเอาไปพ้อคนนี้แล้วพุ่นทางพุ่น เดี๋ยวก็เห็นดอกหนึ่ง เห็นแล้วนะจ๊ะโอ้เห็ดหน้าขาว อึ๊บนี่แน่เจอแล้วดอกแรกนะจ๊ะ เห็ดอีหยัง ป๊าดโถ ดอกบ้างไงเห็ดอันนี้ อันนี้ก็เห็นอีหยังบ่เนี่ย โอ้เห็ดละโงกหน่อย <laughs> แต่ที่ตนแต่ โอ้ยดอกเห็ดเนี่ยแต่ที่ตนแท้ โอ้ โอ้ยดอกงามแท้ โอ้ย สภาพ โอ้ บ่มีเห็ดมาฟังนี่ ปุ๊บโอ้ยเห็ดหนังงัว โอ้ยโอ้ย เห็ดหน้างัว โอ้ย นั่งเศร้ามีแห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อย หาเห็ดบ่เมื่อยได้อเมื่อยปีนภู ย่างไปทางใดก็มีแต่คนวันนี้แม่โอ้ตายแล้ว บ่ไหวเลย แตกแซวๆมาพุ่นพี่น้องหมู่ข่อยนั่งเศร้าเมื่อยอยู่ โอ้ย ปานเอาบุญ พี่อีกทางหนึ่ง อีกทางหนึ่ง โอ้ย หลอดตาเพิ่นได้จังได๋ ดอกเดียวโคโหลหมู่ก็บ่มี ไปสิตุนสาดแต่บัดนี้นี่ แบบแบบข้างซอกหิน โอ้ย เห็นหนังงัว โอ้ตาคิดตุนสาด โอ้ย โอ้ยตาที่ตุนแต่ดอกนี่ โอ้ยเห็ดละโงกจิ๋ว โอ้ยบ่มื่นบ่คัน อยู่ก่อนก้อนหินก้อนนั้นคนขี้ทางแปะบัดนึงโอ้ยเนาะ เฮ็ดแฮงก็แฮงได้หน่อยอยู่แฮงเสียสะเหียไส้ <laughs> โอ้ยเจ็บดัก โอ้ยเจ็บผู้หลงเหลือตาเขาเจ้าได้จังได้
เขาเจ้าแฮ่งได้ว่าซั่นเดะล่ะ
โธ่
หมู่เจ้าฮอดแต่มาบ่
ยังกินไปครึ่งหนึง มาเบิ่งความหมานอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง โอ้ยคนก็หลายเห็ดก็หลาย นะ เต็มกระยังพี่น้องเต็มกระยังเลยใส่ถุงพร้อมพุ่นน่ะ พุ่น เดี๋ยวเบิ่ง มันถ่ายบ่ได้อยู่หั่นนั่นเพราะว่าหยังคนหลาย เออได้ยินเห็นเขาเก็บแหน่ก็ต้องแล่นมาใส่แล่นมาใส่มันได้ญาติกันเขาไปญาติเห็ดละโงกก็ไม่ใหญ่หนึ่งเขาเราบ่ทันเล่ายังวะ อืมมาฮอดบ้านเขาก็ยังได้มาถ่าย เฮ้ยหมานคักหมานแน่คนก็หลายคักหลายแน่ เต็มโคกอยู่ จอดถ่ายเบิ่งเห็ดก็บ่ได้ อืม ย่างมาเบิ่งขอยโหลดไปแล้วเด้อบัดนี้ขอบคุณพี่น้องเบิดสุผู้สุคนขอบคุณอีหลีอีหลอขอบคุณกระดอกกระเดียขอบคุณที่มารับชมคลิปจ้า ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ลูกสาวน้อยน้อยดูลูกสาวน้อยน้อย